สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวเขากะโหลกนะคะ เป็นไงคะบ้างคะบรรยากาศเขากะโหลกที่ ปากน้ำปานนะคะ ปากน้ำปานค่ะ สวยงามไหมคะ ไปดูมุมไกลกันนะคะ
เริ่มจากทางเข้าเลยนะคะ นี่ก็เป็น ปากน้ำปานนะคะ แล้วก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เลียบชายฝั่ง ของปากน้ำปานไป ที่เขากะโหลกนะคะ ระยะทาง ก็ยาวไกลพอประมาณนะคะ ไม่รู้กี่กิโล จำไม่ได้นะคะ ไปกันค่ะไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศจะไปเขากะโหลกนะคะ ที่ปากน้ำปานค่ะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่งไปเรื่อยๆนะคะ ดู ทะเล สวยๆ บรรยากาศทะเลสวยๆ เลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี้เขาก็จะมี กั้นไม่ให้น้ำเซาะนะคะ ไม่ให้น้ำทะเลซัดฝั่งเข้ามาเซาะก็จะทำดีมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับ ชาวบ้านเรานะคะ ชาวปานชาวนักท่องเที่ยวนะคะ สวยงามไหมคะ
ก็แหล่ง ขายของนะคะ สำหรับจุดพักผ่อนเย็นๆของชาวปากน้ำปานค่ะ นี่ก็ระบายสีมีโต๊ะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สีสวยไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
จะมีลู่ไว้ให้สำหรับ ชาวบ้านวิ่งออกกำลังกายด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ผุดพอง สูดโอโซนเวลา ออกกำลังกาย สุดยอดมากเลยค่ะ ยังไงบ้างคะบรรยากาศริม ปากน้ำปานนะคะ จุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวปากน้ำปาน แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ไปต่อกันที่เขากะโหลกเลยค่ะ
เขากะโหลกนะคะ เขากะโหลก ณ อุทยานท้าวโกษา เขากะโหลก ปราณบุรีนะคะ จุดคัดกรองค่ะ เป็นไงคะ เขากะโหลกวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เขากะโหลกวันนี้อากาศดีมาก ลมแรง บรรยากาศน่าพักผ่อนอีกแห่งหนึ่งนะคะ สำหรับปากน้ำปาน ต้อนรับมาแล้ว <laughs> สวยงามนะคะ สวยงาม ถึงคนจะน้อยนะคะ ช่วงนี้คนจะน้อยหน่อยนะคะ ร่มเงาดีมากเลยค่ะ ลมเย็นมากๆเลย ดูวิว รอบด้านนะคะ รอบด้านกันค่ะ เสียงคลื่นกระทบฝั่ง บรรยากาศเลิศๆนะคะ ปากน้ำปาน ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อยู่ห่างจาก หัวหินก็ 20 กว่าโลนะคะ อยู่ห่างจากหัวหิน 20 กว่ากิโลเองค่ะ ตามมาเที่ยวนะคะ ปากน้ำปานค่ะ เขากะโหลกค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ค่าอาหารก็ไม่แพงนะคะ โต๊ะก็ 30 บาทนั่งได้ทั้งวันนะคะ ต่อตัวนะคะ เชิญนะคะ ใครที่หาแหล่ง พักผ่อนที่หาแหล่งเช็คอินสวยๆยังไม่ได้นะคะ เชิญที่ปากน้ำปานค่ะ
โอเคนะคะ วันนี้ที่เขากะโหลกนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อดูคลิปต่อไปของคุณป้าสายเปรี้ยวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ